นี้จะมาแกะกล่องสุ่มชินจังกัน เป็นกล่องสุ่มชินจังจากเซเว่น มาแกะกันเลย อันนี้เป็น สุ่มสติกเกอร์ น่ารักก็อยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็อยากได้เป็นเซตอย่างนี้ ก็จะมาแกะกันเลย อย่างแรกแกะตรงไหนก่อน มีขนมด้วย แกะตรงไหนอะตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมทุกคน ตรงเนี้ยอ๋อไม่เห็นอีก นี่ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค แล้วก็จะมาแกะกันเลย แล้วก็ขอจิกก่อนนะ อือหือกล่องพังเลย แกะจากตรงนี้ได้ไหมอะมันแกะยังไง แกะข้างบนเหรอ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะ อย่าเก็บกล่องไว้ก็ต้องแกะข้างบน ขอยืมหน่อย
แกะข้างล่างสิลูก
ไหน
แกะข้างล่างดิเออแกะข้างบนทำไมล่ะ
อ๋อใช่ใช่แกะข้างล่าง แกะข้างล่างเลย
อืม
<laughs> พอติดกาวแน่นเกิน ขอแกะกันนะ แกะได้แล้ว
ไปไหนจ๊ะ
<laughs> แกะ อุ๊ยอุ๊ยสติกเกอร์ นะคะ เอาอันนี้ออกมากัน เอาขนมออกมา เฮ้ย ได้สติกเกอร์ลายอันนี้ ได้ลายนี้ หรือว่าลายนี้อะไรกัน อือหือ
ไปรับหลานลงมาร้าน
โอ้ย
ฮะ
ฮะ
ไปรับไอ้เตยลงมาร้าน
ได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไปตอนกี่ไหนกี่โมงไม่รู้
ฮึ
อาชนรถป้ายแดงนะเอาไม่นะ
Secret Secret oh my god ไม่ได้เก็บกล่องแล้วนะบ่า
แล้วแต่จะ สองจานหรือจานเดียว
อุ้ย
อ๋อเหรอนึกว่าสองจานเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะ ทำไมตอนแรกไม่แกะตรงนี้
นาลงไปไหนอ่ะ
โอ้โห
เออมันต้องค่ายไม่ได้ไม่กี่บาทหรอก
โอ้ my god โอเคค่ะ แล้วก็จะมากินขนมกัน ขนมมันจะมัน ลกหน่อย
ป้าไม่ชำนาญป้าต้องขยับ
ออก <laughs> เฮ้ยขนมมันอาจจะอร่อยก็ได้ นี่มันเป็นขนมรสนี้
เจอกันครับ เจอกันไม่อยากเหี่ยวเลย
ไม่ไป
ขนมอร่อย
เจอกันไม่ยามหิวแล้วมาพี่ไม่อยู่นะ
นี่อ่ะ
อยู่
ก็นะพี่เปิดเฟซ
ฮะ
อะไรพี่เคยเปิดเป็นเฟซ
โอ้โห
โอเคค่ะ บ๊ายบาย